สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ วันนี้พ่อนายก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ map ซูเปอร์มาร์เก็ตของนายอร่อยนะครับผม Obby นะครับ ไปกันเลยครับผมพ่อนายยังไม่เคยเล่น map นี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องชีวาเคยเล่นหรือเปล่านะครับนะ ขออนุญาตปิดตารางคะแนนออกนะครับนะ ไปกันเลยครับ กำลังโหลด กดเล่น โอ้ มีคริสต์มาสใหม่ด้วยนะ เอากดคริสต์มาสไปเลย <laughs> แต่งตัวเป็นซันตาคลอสด้วยนะ ขออนุญาตกดข้ามไปเลยแล้วกัน ไปกันเลยครับผม กระโดด โอ้ มีของขวัญด้วย ไปกันเลย อันนี้น่าจะกระโดดข้าม อย่าโดนสี ขึ้นกล่อง เออ วืบ ไปครับผม ไปกันต่อ เอา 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 มาไล่เร็วตั้ง ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ นี่เหรอนายอร่อย โอ้โห นายอร่อยใส่ชุดซันตาคลอสเลย โอ้ มีเพื่อนมาเล่นด้วย ตามมาเพื่อน ไหนนายอร่อยเขามาไหม เขามาไม่ได้นะ โอเค ไปครับผม ไปกับท่อ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด วู้ เซลล์ขายอะไรอะ ไปก่อนนะเพื่อน เปิดประตูไปเลยแล้วกัน อันนี้น่าจะต้องกระโดดเฉียงเฉียงไป ไปทางนู้นแล้วกัน มันก็ไปทางนู้นแล้วกัน พ่อนายก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ เอาของขวัญก่อน เฮ้ย ได้ของขวัญด้วยนะ มีของขวัญด้วย ปึ๊บ อุ้ย เราต้องพยายามเก็บกล่องของขวัญด้วยนะ อืม เผื่อเขามีอะไร เขาไปยังไงเนี่ย อืม เขาไปยังไงเนี่ย เขาไปยังไงเนี่ย ทางนี้ อ๋อ ไปทางนี้ โอ้โห ไอเราก็ไปทางนู้น แล้วก็กระโดดขึ้น ตอนนี้ในพื้นเต็มไปด้วยนม ฮึบ อืม เคาน์เตอร์แคชเชียร์ มีลูกค้าเยอะไหมครับผม ขายดีไหมเอ่ย ตัวนี้เราต้องไปยังไง เราต้องไปยังไงอ่ะเพื่อนๆ อ๋อ มันเป็นสไลด์ เรากระโดดข้ามสีเหลืองๆไปนะ ปึ๊บ มันเป็นสไลด์ อ๋อ แบบนี้ โอเค เฮ้ย ฮาร์เบอร์แลนด์ เหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เลยนะ น้องชีวาเหมือน น้องชีวาอยากไปมากเลยนะ ฮาร์เบอร์แลนด์อะ แต่ว่ามันไกลจาก ที่พ่อนายอาศัยอยู่เหลือเกิน มีโอกาสเดี๋ยวจะไปพาน้องชีวาไปให้ได้ อ้าว โดนน้ำหรือเปล่าเนี่ย ภายหลังแล้วกัน ไปทางไหนครับ เมื่อกี้เหมือนเราไปถูกหรือเปล่า อะไรอ่ะ อ๋อ ทางนี้ โอ้ย นี่ไง ไปไปไป เดี๋ยวพ่อนาย ทำจอให้มัน ไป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  กล่องของขวัญ กล่องของขวัญ เย้เฮ้ ไปครับผม ขึ้นฮามาบนฮาร์เบอร์แลนด์แล้วตอนนี้ เหมือนบ้านบอลเด็กนะ แต่ว่าถ้าอยู่ฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะเขา มีเครื่องให้เล่นเยอะเนาะ พ่อนายดูหลายๆคลิปน้องชีวาเลยอยากไปนะ เหมือนไปทางไหนอะ ฮึบ เอ้ย นี่ไง มีสไลเดอร์ สีเหลือง สไลด์ลงไป เอ้ย ตกมาแล้ว โอ้ ลงมาทางนี้แล้ว น่าจะต้องกระโดดเหยียบลูกบอลไปนะครับนะ โอ้โห จะตกไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบ อู้ <laughs> ตกจนได้อะ อืม อืม ชึบ ชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อึ๊บ ซุปเปอร์มาร์เก็ต เอ้า หรือว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เหยียบลูกบอลสีฟ้า พยายามต่อไป จ้ะ จะพยายามต่อนะจ๊ะ ฮึบ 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 พยายามไม่เหยียบนะ ไปจ้า ไปกันเถอะ เข้ามาในห้องสมุดแล้วนะ เหมือนเป็น เฮ้ย เขาวงกตหรือเปล่า ไปครับผม ไปกันต่อ <coughs> ช่วงนี้เหมือนเป็นหวัดเลยนะ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เหมือนเป็นเขาวงกตเลย ทางนี้ นี่นี่นี่ประตูอยู่นี่ โอ้โห ไปครับไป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  โอ้โห วิ่งอย่างรวดเร็วเลย มั่นใจมากนะพ่อนาย เอ้ย ว่ายังไง ไปกันเถอะ ไปทางไหนอะ ทะลุเข้ามาเลย โอ้โห อันนี้เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยนะ โอ้โห เอา <laughs> เดี๋ยว <laughs> เอออ๋อ นี่ปืน ปืน ปืนอยู่นี่ โอ้โห มาได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว เห็นปืนแล้วจ้า ทำไมที่วิ่งมีให้น้อยจัง <laughs> ที่วิ่งมีให้น้อยหน่อย มาแล้วจ้า วิ่งก่อนจ้า อ๋อ กระโดด กระโดดขึ้นนี่ โดนอีกแล้วครับ จะผ่านนะครับ ที่วิ่งมีน้อยๆนะ นายอร่อยนะ เออ วิ่งเป็นวงกลมแล้วกันนะครับ วิ่ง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 มันวิ่งไม่ออก โอ้โห อู้ยผ่าน จะผ่านแล้ว ตั้งใจนะ รอบนี้น่าจะให้ผ่านเอ้ยติดติดติดเดี๋ยววิ่งก่อน ติดติดติด เหลือนิดเดียว นิดเดียว เย้ ผ่านแล้วผ่านแล้วไปครับผมไปกันต่อ เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์กิ้ง ไปครับผม ไปครับ อู้อู้อู้เลโก้ไปครับผมกระโดดเหยียบเลโก้ไป น้องมุกดานอนหลับนะครับนะก็เลยมีเวลา นิดหน่อยนะครับนะก็เลยมาเล่นสัก หนึ่งเกมน่าจะต้องกระโดดเหยียบเสื้อผ้านะครับนะ ข้ามไปนะ กระโดดเหยียบเสื้อผ้าเลโก้ อึ๊บ อึ๊บ เย้ประตูถูกปิดเราจะต้องผ่านห้องเก็บของ Staff Only ไปครับผม มีรถโฟล์คลิฟต์ด้วยนะ ไปครับ อืมตก มองยากนิดนึงนะ ฮึบอืมตั้งใจ ด้วยความตั้งใจโอเค ไปครับผมเข้าท่อระบายอากาศไป ไปทางไหนแล้วทีนี้โอ้โหเดี๋ยวเอากล่องของขวัญก่อน <coughs> อ้าว โดนใบพัดนะครับเรียบร้อยเลยนะ อย่าโดนใบพัดนะ ไปวิ่งทะลุไป เอา นิดเดียว เฮ้ยมันต้อง ถ้าถ้าถ้าไปโดนขอบขอบมันจะกระโดดให้เองนะ เราต้องวิ่งตรงๆนะ อันนี้ก็ต้องรอให้มัน พัดไปก่อนนะ ไม่งั้นมันจะกระโดดให้เรานะ เออ มาแล้ว ตามลูกศร ตามลูกศรมา เหมือนเป็นเขาวงกตนิดนึงนะ ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่ จำได้ไหมเนี่ย เหมือนตาม เอ่อ สัญลักษณ์รูป รูปน้ำแข็งรูปหิมะไปหรือเปล่า นะครับ นี่ก็ตัน หืม บอกเข้าทางนี้ ไม่มีนะครับนะ หืม หืม ตัน อ้าว อ้าว ไปทางไหนได้เนี่ย เดี๋ยวนะ ชักจะหลงทางแล้ว เฮ้ย นี่ สัญลักษณ์ไปตามสัญลักษณ์ไปตามสัญลักษณ์ นี่ไง ออกมาแล้วครับ ไปครับผม เอ้ย ด่านนี้สนุกดีนะ เพลินๆดี ไปครับผม Cleaning Map จุ๊บ อืม ตอนนี้เราก็ใช้เวลาไปประมาณ สิบสี่ นาทีแล้วนะครับนะ สิบสาม สิบสี่ นาทีแล้วนะ ไปครับ เข้าลิฟต์ อืม เข้าลิฟต์เลย เข้าลิฟต์มาแล้ว ไปครับผม ไป นู่น ทางนู้น ไปครับผม ไปกันต่อ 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 โอ้โห อืม น่าจะเป็นทางนู้นนะ เย้ เฮ้ยชึบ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  ชึบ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  วู้ฮู้เฮ้ยน้ำ speed มีน้ำ speed ด้วยนะ นี่น้ำ speed น้ำ speed กินน้ำ speed เข้าไปครับผม เอื้อ <laughs> โอเคนะครับ ก็ได้รับเหรียญเรียบร้อย นะครับ จบนะครับ map เอ่อซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ต ของนายอร่อย Obby นะครับนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อนายและน้องชีวาช่อง Cheeva Channel ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ map หน้า map ต่อๆไปนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยนะครับ น้องชีวาก็ยังไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยว่างเนาะช่วงนี้น้องชีวาซ้อมนะครับ ซ้อมพูดโครงงานโครงการของเด็กน้อยคุณธรรมนะครับนะ เป็นตัวแทนของ เอ่อเพื่อนๆอนุบาลพี่ๆอนุบาลด้วยนะครับนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ดูคลิปต่างๆในช่อง Cheeva Channel ของพ่อนายและน้องชีวาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็สวัสดีครับผมที่มาดูคลิปนี้นะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ